ที่สำคัญต้องขอบคุณทาง ผู้จัดงานนะครับ Isan GI Market นะครับผม GI เนาะ <laughs> นะครับ ผมอัดคลิปให้เขาผมก็ตาลาย ผมอ่านว่า IG ผมก็ยังงงว่าสินค้าสงสัยสินค้านี้เขาจะแบบ มีหน้าร้านมีแฟนเพจขายกันทาง IG อ๋อไม่ใช่ผมอ่านผิดนะฮะกับงาน Isan GI Market นะครับจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร เป็นสวนมาทางอีสานมาจากอีสานนะฮะมาตั้งบูธมือนี้นะครับกับกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ นะครับให้โอกาสตรี ชัยณรงค์แล้วก็ทีมงานแล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับผมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆน้องๆฝากพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยานะครับผมสนับสนุนพ่อค้าแม่ขายนะครับบูธเรา ด้านหลังใช่ด้านหลังงานเดียวกันกับเราไหมไม่คนละงานเนาะโอเคเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาทั้งนั้นนะ <laughs> ของเราอยู่ตรงนี้ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ สินค้าพื้นบ้านก็มีนะครับเป็นเครื่องจักสานเข่านะครับ บ่ว่าสิเป็นเกษตรรูปแบบเกษตรอินทรีย์เนาะปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์นะครับผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับผมผลไม้รากไม้นะครับผมเยอะแยะมากมายเครื่องจักสานเสื้อผ้าหมอนนะครับผมก็มีนะครับกระติบใส่ข้าวเหนียวหวดหนึ่งเข่าก็มีนะครับผมมองไปทางผลมีอย่างน้อยนำ ขนมโอ้ยสายตาก็บ่ค่อยดี บอกมันบ่แม่นว่าคอยสายตาบ่ดีได้มันอยู่ไกล นั่นล่ะขนมก็มีนะครับมีหลายอย่างนะครับก็ ฝากพี่น้องปองไปสุขุสุขคนสนับสนุนพ่อค้าแม่ขายเนาะนะครับผู้ประกอบการทุกท่านด้วยก็แล้วกันแม่นยังล่ะอันนั้นนะพอ ฮะ มีโคราชเหรอฮะ ใช่ไหม มันไม่ได้ยินมันอยู่ในหูมันมีอันแนวใส่หูอยู่ข้างนึงน่ะ มีโคราช มีโคราชกึ่งสำเร็จรูปมีเครื่องปรุงพร้อมนะฮะตั้งไฟใส่น้ำนิดนึงฉีกซองอ้าวผัดเส้นแล้วก็ใส่เครื่องปรุง อยากใส่หมูก็ใส่หมูอยากใส่ไก่ก็ใส่ไก่อยากใส่ไข่ก็ใส่ไข่อยากใส่ผักก็ใส่ผักเสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันแล้วก็ตักใส่จานได้เลยกินได้เลยนะครับผมเข้าใจครับว่าโคเลบ่ โคเลก็แปลว่าคลุกเนาะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนั่นเองนะฮะ อ่ะจบไปนะครับกับผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้กับผลงานเพลงหาแสงฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับชาวพระนครศรีอยุธยาด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับเป็นผลงานเพลงชื่ออัลบั้มล่าสุดของตรีนะครับฝากไว้ด้วยหาแสงนะครับหาแสงไม่ได้หิวแสงนะครับผมแค่หาแสงเฉยๆ <laughs> ฮะถามว่าอะไรนะ แล้วหิวแสงอะไร หิวอยู่แสงหนึ่งครับตอนนี้อยู่บนรถก็มีอยู่แสงโสมครับผม อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักฟังเพลงช้าๆสักเพลง2เพลง3เพลงก่อนกันแล้วกันก่อนที่จะกลับไปสนุกสนานกันนะฮะ กับผลงานเพลงแรกเพลงนี้ที่จะหยิบมาฝากพี่ๆน้องๆชำกับ ทำนองสักเท่าไหร่ทำนองก็จำได้แล้วแหละแต่ว่ามันมีการร้องซ้ำซ้ำ บางทีอาจจะเข้าไม่ถูกห้องก็ ผิดเป็นธรรมดาของตรี ชัยณรงค์เนาะทุกคนก็น่าจะ เห็นตีร้องผิดร้องถูกมาตั้งแต่ประกวดแล้วนะครับเนาะ โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แอดครับ หน้าเวทีมีใครอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ ฮะ ขอบคุณครับ ไม่มีเลยเหรอ ฮะ อยากฟังเพลงอะไรฮะ ลองขอมาก่อน <coughs> สั่งรักฝากดาวโอ้ยอยากร้องอยู่นะแต่มันไม่มี backing track ไหมเพลงนี้นะเอาสดๆได้ไหม สดๆสักนิดนึงเนาะ พูดถึงก็ อย่างที่ถ้าใครได้ติดตามเนาะก็จะเห็นโพสต์ของตีนะครับผมวันนี้ตีโพสต์ถึงเทป3ตลับนะครับ ผมมีเรื่องราวดีๆเป็นความทรงจำดีๆจริงๆเรื่องนี้มันผ่านมานานพอสมควรแล้วแหละแต่ผมเพิ่งจะมาค้นรูปเจอ ซึ่งอยากจะโพสต์บอกให้กับน้องๆแล้วก็พี่ๆคนรักแม่ผึ้ง วันนั้นผมไปคอนเสิร์ตที่ขอนแก่น แล้วก็ผมก็ร้องเพลงไปกับน้องใหม่พัชรีก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วมีจังหวะขึ้นคู่ด้วยกันก็เป็นใหม่ร้องผมก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันมีหน้าเวทีก็จะกูเข้ามาจับมือกันนะสลับสับเปลี่ยนกันไปใช่ไหมครับตามร้านเหล้าก็จะไฟวูบวาบนิดนึงในผับใช่ไหม แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาตอนแรกก็เดินเราก็จับมือกันอยู่ข้างหน้าแล้วมีน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วเขาก็แบบมาจับมือเราแล้วก็จับสวัสดีครับทักทายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยื่น ของขวัญมาให้เราหนึ่งเป็นกล่องสามกล่องผมก็ยังไม่ทันมองว่ามันเป็นอะไร แล้วที่ผมก็รับมาแล้วก็ขอบคุณนะอะไรเงี้ยเขาก็ยืนยิ้ม แล้วก็แบบ พอเขาบอกว่า ผมให้พี่นะอะไรเงี้ยครับผมก็ยังไม่ทันสังเกต ว่ามันคือกล่องอะไรทุกคนพอผมหันมาดูอีกทีหนึ่งมันเป็นเทปคาสเซ็ต ซึ่งมันสมัยนี้เทปคาสเซ็ตมันหายากมากแล้วนะครับซึ่ง มันไม่สามารถเอามาเปิดฟังได้แล้วเพราะเทปมันไม่มีแล้วตอนนี้ก็คือแต่คือใครที่มีก็คือเราเก็บสะสมเท่านั้นแต่เทปคาสเซ็ตนั้นมันไม่ได้เป็นเทปคาสเซ็ตธรรมดามันเป็นเทปคาสเซ็ตของ แม่ผึ้งพุ่มพวงเป็นเพลงของแม่ผึ้งเป็นตลับ เพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวง3ตลับแสดงว่าน้องเขาต้องติดตามผมพอสมควรว่าเราเนี่ย มีแม่ครูมีแม่ผึ้งเนี่ยเป็นต้นแบบ เป็นครูท่านหนึ่งที่เราเคารพบูชาแล้วก็ เอาเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างมาซึ่งแบบโอ้ผมตกใจมากเลยก็เลยได้เขียนลง Facebook ไปได้พิมพ์ลง Facebook ไปว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆนะที่ คนที่เขารักเราจริงๆมันอาจจะมีไม่มากแต่ว่าคนที่เขาใส่ใจเราจริงๆที่เขาแบบลง detail และลงรายละเอียดกับเราคือเขาแบบ เขาละเอียดอ่อนกับเรามากๆจริงๆแบบเนาะ ก็ต้องขอบคุณน้องด้วยหากน้องดูอยู่ตอนนี้ผ่านทางไลฟ์สดช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ของที่มีค่ามากๆทางจิตใจแล้วก็ มีค่ามากๆสำหรับพี่ตีนะครับพี่ตีก็สัญญาว่าจะเก็บไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ตีเองก็มีตุ๊กตาของแม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับที่พี่ไก่จันจวงให้ผมมาแล้วก็ ยังมีเสื้อ ผมได้โอกาสได้ของขวัญชิ้นนี้มาเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าผมภูมิใจและดีใจมาก ผมมีเสื้อหนึ่งตัวที่เป็นเสื้อของแม่ผึ้งที่แม่ผึ้งใส่จริง ๆ ที่พี่ไก่ให้ผมมา แล้ววันนี้ผมก็ได้เทปคาสเซ็ตไปอีก3ตลับ ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่ามันน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์มากกว่า หรือว่าเป็นโชคชะตาที่พาเราเดินมาเจอกันนะครับ ก็ ต้องขอบคุณน้องจริง ๆ นะฮะอ่ะ สารักฝากดาวใช่ไหมนิดนึงนะนิดนึงนะ <coughs> ขึ้นยังไงล่ะ อ๋อจำได้แล้ว นิดเดียวนะเอาสักนิดนึงนะ ทำไม เดือน ข้างแรม ถึงแรม ลา ทำไม เราดา รา ไม่พรางเงา ทำไม ดาว พราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไม เรา ขาดเขา นั่งเหงา ใจ เอาแค่นี้ได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมเอาความจริงนะเพลงนี้ผมไม่เคยได้ยินเลย ซึ่งเป็นเพลงที่แม่ร้องดีมาก แต่มีโอกาสได้รู้จักเพลงนี้เพราะว่าพี่ท็อป ให้โอกาสผมได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็แกบอกว่าอยากฟังตรีร้องเพลงนี้ก็เลยได้รู้จักเพลงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ท็อปที่ทำให้ผมได้รู้จักกับเพลงเพลงนี้ของแม่นะครับผมอ่ะ ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วล่ะอยากจะให้พาทุกคนไปสนุกสนานกัน พร้อมไปทั้งเทิงอยู่ฝั่งนี้มานอนได้อยู่เป็นหมู่กันก่อนเด้อล่ะเด้อ ไอสิเงาเด้อแต่หมู่เจ้านี้ข่อยน่ะนะทั้งไตกะ เตรียมเอวเตรียมรับสนิมเอวไว้ดีๆนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปโยกย้ายสายเอวค่อยๆขยับจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆผลงานเพลงต่อไปนี้ไม่ใช่เพลงของผมฮะ แต่เป็นเพลงของน้องชายผม แล้วคนที่ แอบรักแฟนชาวบ้านก็แล้วกันนะ มื้อนี้คือมันมีแดนเซอร์อยู่เทิงๆเนาะไปใส่นอพุทธแอลดีๆเนาะ หลงหักเมียเขา ขันเว้ากะยานคนได้ยินจำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือท้อ ไปแบบเมเล่เลยยาวๆนะครับ ฟ้อนฟ้อนพี่แตงโมฟ้อน ดีดอ้ายบอกเคยว่ายินดีรับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัวขอเสียงพี่น้องนะเร็ว ฟ้อนฟ้อนฟ้อน ชะชะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอยุธยาฟังหมอลำออกบ่นอ มีคนอีสานอยู่บ่นี่ อยู่ใสมาจากทางไหน นครพนม ละหลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอ ละคืดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกก็ได้แต่คืดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยันปี ต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาอ้ายสิอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสากน้องเป็นแม่ห่างอ้ายก็สิเอาเรื่องอดีตอ้ายบอกเคยว่ายินดีรับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว แอบรักแอบชอบมันไม่เป็นอะไรเนาะ <laughs> แต่ถ้าเกิดแอบไปทำอะไรนี่สิเป็นแน่นอนอ่ะ เก่าๆหน่อยก็แล้วกันฮะสาวสำหน่อยหน้าเวทีมีบ่เนาะ ขอเสียงผู้สาวสำหน่อยนะเร็ว จักสาวสำหน่อยหรือผู้สาวเหลือหน่อยเพื่อนเนี่ยประเทศเนาะ อาจารย์ตีขึ้นนี้อาจารย์ เยี่ยม เฮ้ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ เฮ้ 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 ฮิฮิฮิ มา มาเอวเอว โอ้โอ้ผู้สาวสำน้อยจงเอาเลิศลอยนึกลอยมีแฟนหรือยังมียังจ้า14 15คนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มาผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุนและใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนของแสนเศร้าใจเอวมา เฮ้เฮ้โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละแม่นคนงามอยากสิตามไปฮอดเฮือนซานสิได้บ่ได้บ่ได้บ่สิไปถามจอจอทางเจ้าสิว่าจังไหนอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นมองไอเบอร์สุยางทางเจ้าจะแม่นอีหลีใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนมังอ่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยเอวมา เฮ้เฮ้ โอ้โอ้ผู้สาวสำน้อยจงอามเลิศลอยนึกลอยมีแฟนหรือยัง14 15ขวัญตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังลัดที่มาได้เจอแม่คุณมา มักผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุนและใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนของแสนเศร้าใจโยกโอ้ย เฮ้ โอ้ยละว่าคนงามจังว่านั่นละแม่นคนงามอยากสิตามไปฮอดเฮือนซานละสิได้บ่ได้บ่ได้บ่สิไปถามจอจอทางเจ้าสิว่าจังไหนอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างอายให้เบิดสุยางทางเจ้าจะไม่ดีใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนมังอ่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเก่งกายจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครคนไหน อีกเลย เฮ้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 มา ฮิฮิฮิเด้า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  ผู้แสผู้สาวหนาหันยังไหวอยู่ปะเนาะ แม่ที่ดีแม่ที่ดี แม่ที่ดีคือแม่นี้ แม่ห้างแม่ห้าง แม่ห้างมหาเสน่ห์ครับผม ไม่ได้มาเต้นนานรู้สึกจะดีดๆนะ ลืมใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้ไม่เกิน22รูปร่างหน้าตาก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเดิมที่เคยครอบครองก็ไปให้น้องมาได้ไงกันแดนเซอร์ เจ็บจันนะจับพิมพ์ใจมองใดแล้วก็ดูอวบอันปืนไฟคงไล่แหลกลานเอาไฟเอาฝันบัวพันไรดีแม่ห้างมหาเสน่ห์จากมาสาวนักเรียนมอ เอ้ โอ้โนอายขึ้นต่อจอจันละสาวแม่ห้างคนงามข้าแฟนเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแปวเคยปอนก็พอว่าเป็นตาคาหักอายละห้ามใจไว้กับบ่ฟังในน้องเอ่ยอายวังเสยกับแม่ห้างคนไทยสบายใจเมื่อเคียงเมื่อไกลได้พูดได้คุยเว้าสุยสุยทั้งโสมพะทูกับหัวเลยนอเนื้อเย็นละถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ในห้างคือกระทอประสบการณ์เจ้าคงมาพอทางพี่นี่เนาะก็เลยนิยมลุกขึ้น พี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองเฮ้อยากจองไปคู่สร้างสมแม่ห้างผู้สาวตาคมไปถึงในลานซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีละผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยไปไปคำเอ่ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดำมีดีอีลีเดอร์สมหการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะหลักเคยจบป้า ครบ นอนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังกะสร้างมันบ่ห่างกะจักกะทอแน่นอนพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างนั่นแล้ว ขอบคุณแดนเซอร์ทั้งเทิงเด้อ เอ๊ะ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองและเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างและผู้สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีละผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย บ่มีปัญหาอย่างเลย คำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดำมีดีอีลีเดอร์สมผักการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะหลักเคยถูกต้องเน้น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  เน้นเจาะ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 อีกรอบ นอนไงมาหลายคนก็ตามทางมันบ่พังก็สร้างมันบ่ห่างก็จักกะทอแน่นอนพี่อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้างนั่นแล้ว เอาอีกบ่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกจักหน่อยเนาะ จากผลงานเพลงนี้ของพี่ อีทวงไฟอ้อไม่ใช่พี่อีทวงลางนะ สาวเสือขาว ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้น้อ โอ้ยน้องสั่งบอกเก่งใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้เบาจะหูสิดูบ่จืด แล้วคอยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์แล้วห้ามใจบ่อยเคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย อยากสิบอกว่า คอย บอกเกี่ยวเด้อ บอกเคยเจอผู้สาวเจ้าละมาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากละมีเรื่อง เด้อครับ ไปแค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจีบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้แล้วคอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกแล้วละเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังท่านนอน้องลายอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น เฮ้เฮ้เฮ้ ฮีฮีฮี สำหรับสายดื่มสายดิ้งเวลาออกไปด้านนอกก็ระวังคีงดีๆนะครับผม อาจจะเจอแบบเหตุการณ์นี้ได้เวลาผู้สาวเข้ามาโศกมาแซวเนาะ คอย บอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้าละมาก่อน บรรยากาศที่เลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนคอยบ่ได้อยากละมีเรื่อง เด้อครับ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 ไปแกออกมาทอนแล้วเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกแล้วเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลายอยากให้เจ้าเศร้าสา ร้านเราออกมาถึงเป้าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเหตุกับคนอื่น กับผลงานเพลงที่ผ่านไป นะฮะ เสียงตาน้อย รับรางวัลลูก เรายังเหลืออีกหนึ่งผลงานเพลงฮะที่จะมอบให้กับสาวกเพลง 90 ทั้งหลาย ใครที่ทันเพลงยุค 90 บ้างฮะ ไม่กล้าชูมือขึ้นเลยแต่เขาจะหาว่าเราแก่ เราไม่ได้แก่เราแค่ผ่านมาหลายปี เขาเรียกว่า ผู้มีประสบการณ์ เอ๊ะ มา พิเศษให้กับวัยรุ่นหน้าเวทีรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะฮะ รุ่นนี้เขามีเงินเดือนเป็นของตัวเองครับ600 700แล้วเหรอ อะไร โอ้ ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบๆอยู่ดูบ้างแล้วไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกียรติไม่ออกไปเที่ยวแล้วเบื่อคนมากแล้วพอเจอเธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจ ช่วงหนึ่งช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้และยิ่งใกล้ๆเธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุก วันรักเธอแล้วใจแล้วก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไปเสื้อดำช่วยเธอสุดยอดขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าและเหมือนใจเต้นรำเสื้อเขียวเสื้อแดง มืดมนในฟ้าของเราและจากนี้ จะมีเรา ทุกคืนและไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ขอบคุณบัตรซุปเปอร์ VIP ด้านบนด้วยนะครับผม มองเห็นในมุมกว้าง ดังว่าใจเต้น บอกว่าใช่คนอื่นมาไหมแล้วก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้และช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งใกล้ๆเธอคนดีขอบคุณครับมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจแล้วก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ช่ ฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าและเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วจ้ะ ก็เธอมันดึงดูดขนาดนี้ใกล้ๆเธอคนนี้มายิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจแล้วก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงมันเลงลงไป ฉุดฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าและเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเหมือนใจเต้นรำและอยู่กลางแสงไฟและไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา อยากจะบอกทุกคนว่า มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ขอบคุณครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยขอบคุณบัตรซูเปอร์ VIP ด้านบนด้วยนะฮะ เหมือนกันกับมาชมคอนเสิร์ตเหมือนแบบเราคิดว่าเรากำลังมาชมคอนเสิร์ตที่แบบ อยู่ในฮอลล์ใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างโซนอันนี้ก็จะเป็นอัฒจันทร์ชั้น2อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ขอบคุณ 200,000 กว่าคนที่มาหาผมในวันนี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัย <coughs> จับมือแล้วลูก ครับตอนนี้ 6 โมง 6:40 วันนี้พี่ตีมี2งานด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็จะเดินทางไปต่อที่นนทบุรีนะครับวัดอะไรเอ่ย วัดคลองเจ้า วัดคลองเจ้าครับมา เพลงอะไรลูก มันแปลว่าฮักได้เลย เดี๋ยวในช่วงที่ร้องเพลงมันแปลว่ารักนะฮะใครอยากเข้ามาเซลฟี่ก็เข้ามาเซลฟี่ได้เลยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจับจบหลังจากจบคอนเสิร์ตพี่ตีอาจจะไม่ได้อยู่เดี๋ยวช่วงนี้มีทางทีมงานจะมีเก็บภาพก่อนไหมครับ มีเก็บภาพไหมเดี๋ยวเราเก็บภาพกันก่อนดีกว่าแล้วเรามาส่งท้ายด้วยผลงานเพลงซึ้งๆช้าๆกัน เก็บจากข้างบนลงมาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่ตียืน อ๋อได้ได้เดี๋ยวมีจับฉลากใช่ไหมอะไรเก็บภาพก่อนก็ได้ลูก โอเค เอาได้ลูก ครับ แล้วก็ในช่วงที่พี่ตีร้องเพลงมันแปลว่าฮักนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็ใครอยากจะถ่ายรูปก็เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันได้นะครับผม ก่อนที่จะจากลากันไปเนาะวันนี้อาจจะรีบเร่งนิดนึงเพราะว่าพี่ตีมีงาน2ที่นะครับก็เลยอาจจะม้วนเดียวจบเลยวันนี้นะครับผมก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ติดภารกิจอะไรก็อยากไปสนุกต่อก็ตามกันไปได้ที่วัดคลองเจ้านนทบุรีนะครับที่นู่นเราจะหนักจะเต็มวงเลยครับวันนี้ดนตรีสดด้วยนะครับสดแบบเต็มแบบนะครับเพราะอยากให้ทุกคนไปสนุกสนานกันเนาะนะครับหากใครไม่ติดภารกิจก็ไปสนุกสนานด้วยกัน